สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูภัทรกรสอนไทยนะครับในช่อง YouTube ครูภัทรกรสอนไทยนะครับ วันนี้คุณครูมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนสร้างสรรค์นะครับ ต่อจากการเขียนเรื่องตามจินตนาการเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่นักเรียนได้เรียนไปกับคุณครูนะครับ การเขียนสร้างสรรค์นะครับการเขียนสร้างสรรค์หมายถึงการเขียนที่ ผู้เขียนสร้างคำ และความนะครับเนื้อเรื่องจากจินตนาการของตนเองโดยไม่มีการลอกเลียนแบบของผู้อื่นนะครับ มีอิสระที่จะเลือกรูปแบบการเขียนโดยไม่อยู่ในกรอบของลักษณะคำประพันธ์ ผลงานเช่นนี้จึงมีความประณีตมีคุณค่าทางความคิดริเริ่มอย่างเห็นได้ชัดนะครับเรามาต่อเลยนะครับต่อไปนะครับการเขียนสร้างสรรค์นะครับ 1. การตั้งวัตถุประสงค์เชิงสร้างสรรค์ 2. เลือกคำที่สร้างสรรค์สื่อความหมายชัดเจน 3. มีแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ 4. มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่นำมาเขียนเป็นอย่างดี 5. มีการวางโครงเรื่องเป็นอย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ 6. เขียนโครงเรื่องไว้ ที่เป็นลำดับนะครับ 7. เขียนด้วยลายมือที่สวยงามเรียบร้อย 8. เป็นผู้ช่างสังเกตช่างถาม 9. มีความคิดในมุมกว้างมีจินตนาการ 10. เขียนงานที่แปลกแหวกแนวนะครับ ประเภทของงานเขียนสร้างสรรค์มี2ประเภทด้วยกันก็คือ 1 ประเภทร้อยแก้วกับ 2 ประเภทร้อยกองคุณครูเคยบอกแล้วเนาะร้อยแก้วร้อยกองมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ งานเขียนประเภทร้อยแก้วนะครับ คือหนังสือประเภทความเรียงที่ใช้ถ้อยคำสละสลวยสำนวนโวหารลึกซึ้งกินใจเต็มไปด้วยอรรถรสก่อให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจ มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อผู้อ่าน หนังสือหรืองานเขียนประเภทนี้ที่เห็นได้ชัดเลยก็เป็นจำพวกงานเขียน เกี่ยวกับนิยายนวนิยายนะครับเกี่ยวกับหนังสือนิยายนวนิยายถ้าใครชอบอ่าน นิยายนะครับเหล่านี้ก็จะเป็นงานเขียนประเภทร้อยแก้วนะครับที่มีภาษาที่ใช้ถ้อยคำสละสลวยสำนวนโวหารและเต็มไปด้วยอรรถรสแน่นอนนะครับอันนี้เป็นงานเขียนประเภทร้อยแก้วนะครับต่อไปครับงานเขียนประเภทร้อยกองนะครับงานเขียนประเภทร้อยกองคือวรรณกรรมที่แต่งเป็นคำประพันธ์ประเภทต่างๆเช่นแต่งเป็นโคลงฉันกาบกรร่าย หนังสือที่แต่งเป็นคำประพันธ์เหล่านี้นะครับของบางเล่มได้รับการยกย่องให้เป็นวรรณคดีนะครับเดี๋ยวถ้านักเรียนได้เรียนในระดับที่สูงขึ้นนักเรียนจะพบนะครับการคำประพันธ์ประเภทต่างๆตอนนี้ที่เราเจอกันก็คือกลอนนะครับประเภทกลอน กลอนสี่กลอนสี่กลอนแปดนะครับกลอนสี่กลอนแปดอย่างเรื่องนะครับ ของพระอภัยมณีเองนะครับที่มีสุสาครนะบัดเดี่ยวดังงังเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหาอันนี้เป็นประเภทกลอนนะครับกลอน8เนาะที่นักเรียนท่องๆกันนะครับนักเรียน จะได้เรียนในเรื่องของกลอนแล้วนะครับส่วนโคลงนะครับก็เป็นโคลงสี่สุภาพนะครับเดี๋ยวเราจะได้เจอกันส่วนฉัน ฉันนี้คุณครูเคยสอนชั้นมัธยมนะครับในเรื่องของ มัทนพาธานะครับจะมีฉันอยู่ในนั้นนะครับฉันก็จะยากนิดนึงจะมีคำเป็นคำตายละคารุละหุนะครับคำสั้นคำยาวกาบนะครับกาบอันนี้ก็เดี๋ยวได้เจอกาบพระชัยสุริยา นะครับร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกอันนี้ก็จะเจอในชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับคุณครูเคยสอนมาแล้วเนาะในเรื่องของร่ายยาวนะครับ อันนี้คือคำงานเขียนประเภทร้อยกรองนะครับการเขียนประเภทร้อยกรองเนี่ยครูบอกแล้วว่าเวลาอ่านเนี่ยมันจะมีจังหวะเหมือนกลองตีนะครับเวลาเราท่องหรือเราอะไรเนี่ยมันจะสามารถท่องเป็นทำนองเสนาะได้หรือขับเสภาได้นะครับ วรรณคดีหมายถึงวรรณกรรมที่แต่งดีขนาดเป็นแบบอย่างได้ภาษาที่ใช้ก็ไพเราะและปราณีตให้คุณค่าและให้ความบันเทิงใจเช่นรามเกียรติ์ขุนช้างขุนแผนอิเหนาพระอภัยมณีนะครับอันนี้นะครับเป็นวรรณคดีที่ถูกยกย่องขึ้นมาเป็นวรรณกรรมประเภทร้อยกองนะครับที่ถูกยกย่องให้กลายเป็นวรรณคดี คำสร้างสรรค์นะครับอันนี้เป็นองค์ประกอบของการเขียนสร้างสรรค์คำสร้างสรรค์เช่นคำว่าอาทิตย์ ถ้าจะแต่งคำประพันธ์เราอาจจะหาคำอื่นที่มีความหมายดวงอาทิตย์มาแทนจากคำเดิมได้ถ้าผู้เรียนสามารถหาคำที่มาแทนได้มากเท่าไหร่แสดงว่าผู้เรียนมีความรู้เรียนรู้คำมากคิดคล่องซึ่งเป็นลักษณะหนึ่งของความคิดสร้างสรรค์ในที่นี้คำว่าดวงอาทิตย์สามารถหาคำมาแทนได้หลายคำเช่นตะวันสุริยันสุริโยสุริยา อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอในบทเรียนที่ชื่อว่าคำไวยพจน์คำไวยพจน์นะครับ คำไวยพจน์ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นคำที่มีความหมายเดียวกันแต่เขียนต่างกันคำไวยพจน์เหล่านี้มักจะนำมาเขียนในบทร้อยกองนะครับอย่างเช่นคำว่าแม่ก็จะมีบิดามารดานะครับหรือว่า คำว่าผู้หญิงดีกว่าคำผู้หญิงนะครับก็จะมีคำว่าอนงนะครับคำว่านางนะครับ คำต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่าคำไวยพจน์เดี๋ยวเราจะไปเจอในบทเรียนถัดไปนะครับคำไวยพจน์ วลีสร้างสรรค์นะครับวลีสร้างสรรค์เป็นกลุ่มคำที่สร้างสรรค์ขึ้นด้วยการนำคำที่เหมือน หรือคำที่ต่างกันมาเรียงร้อยต่อกันสลับที่กันแล้วเกิดเป็นวลีใหม่มีความน่าสนใจเป็นการเล่นคำซึ่งเกิดจากนำคำที่มีความหมายตรงข้ามกันมาเรียงต่อกันมีคำเชื่อมให้เกิดวลีใหม่ที่มีความหมายใหม่เช่นสุริยันจันทาสุริยันก็แปลว่าดวงอาทิตย์จันทาแปลว่าดวงจันทร์ เช้าสายบ่ายเย็นอันนี้เป็นเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายและเวลาเย็นนะครับงามดังอัปสร รายได้ต่ำรสนิยมสูงอันนี้เป็นคำเป็นวลีสร้างสรรค์นะครับต่อมาเลยครับ ประโยคสร้างสรรค์ ประโยคสร้างสรรค์คือประโยคที่เขียนขึ้นโดยเลือกใช้คำสร้างภาพมีคำเปรียบคำของจองดังจะเห็นได้จากประโยคดังต่อไปนี้ในตาของเธอสุขใสยิ่งกว่าดวงดาวจรัสแสงที่อยู่บนฟากฟ้า คำว่าในตานะครับก็คือสีหน้าแววตาของเธอสุขใส นะครับยิ่งกว่าดวงดาวก็คือ มองแล้วตาแพรวๆมากนะครับ อันต่อไปครับหนังสือคือมิตรแท้ของคุณอันนี้เป็นประโยคสร้างสรรค์นะครับอ่านแล้วมันรู้สึกมันสร้างสรรค์ดีนะครับ หลักการแต่งบทร้อยกรองสร้างสรรค์นะครับประโยคสร้างสรรค์1ให้มีความคิดใหม่2ใช้ภาษาคมคายกระทัดรัดอ่านเข้าใจง่าย3เร้าความรู้สึกผู้อ่านชวนให้ติดตาม4จรรโลงจิตใจ มีแก่นสารที่เป็นประโยชน์ก่อให้เกิดจินตนาการในทางที่ดีงามสร้างสรรค์พัฒนาความคิดอันเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมนะครับ งานเขียนสร้างสรรค์ประเภทร้อยกรองลักษณะ3ประการ 1. จินตนาการ 2. สำนวนภาษาดี 3. คุณค่าทางด้านจิตใจและปัญญานะครับ ตัวอย่างบทร้อยกรองเชิงสร้างสรรค์เรื่องความฝัน ความฝันของฉันนั้น คงมีวันที่เป็นจริงจะทำดีทุกสิ่งมอบให้แด่พ่อแม่ฉันจะตั้งใจร่ำเรียนสู้ภาคเพียรไม่ไหวหวั่น ให้สมใจท่านนั้นเฝ้าปลูกปั้นเพื่อลูกยานะครับ อันนี้เป็นบทประพันธ์นะครับ เรามาดูต่อนะครับตัวอย่างการเขียนเชิงสร้างสรรค์เรื่องดอกไม้เพื่อนฉันนะครับทุกเช้าผีเสื้อจะบินมาที่หน้าต่างห้องนอนของลูกนาของหนูนาสวัสดีกับหนูนาแล้วบินร่อนไปมาอย่างร่าเริงแต่วันนี้ผีเสื้อบินมาเกาะนิ่งร้องไห้ น้ำตาเป็นทางหนูนาเห็นและสงสารจับใจ ผีเสื้อเธอเป็นอะไรจ๊ะ ดอกไม้เพื่อนฉันนะเพื่อนรักของฉันนะสิดอกไม้ที่ฉันเคยดูดน้ำหวานกินทุกวันเหี่ยวเฉาตายไปแล้วฉันไม่มีน้ำหวานดอกไม้กินอีกหน่อยก็คงถึงคราวของฉันบ้างเหมือนกันน้ำเสียงใสๆของผีเสื้อนั้นฟัง ดูเศร้าเลื่อนลอยดูเศร้าสร้อยนะครับ แล้วจะให้ฉันช่วยเธอยังไงดีล่ะผีเสื้อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะผีเสื้อทอดถอนหายใจอันนี้เป็นการเขียนแบบสร้างสรรค์นะครับ เรามาดูต่อ หนูนาเกิดความคิดบางอย่างเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ลองคิดดูสิว่าดอกไม้มาจากไหนเผื่อฉันจะไปหามาให้เธอได้ ผีเสื้อบอกว่า ผีเสื้อก็ทำท่านึกแล้วบอกว่าฉันก็เคยถามดอกไม้เหมือนกันว่ามาจากไหน แต่มันนานมาแล้วขอทบทวนดูหน่อยวันนั้นลมเย็นสบายดีฉันบินไปหาดอกไม้เพื่อนฉันพอฉันดูดน้ำหวานอิ่มแล้วเราก็คุยกันเรื่องเล็กๆน้อยๆฉันเอ่ยถามว่าดอกไม้มาจากไหนดอกไม้ตอบฉันว่า ฉันมาจากกลีบเลี้ยงจ้ะเมื่อตอนดอกไม้เด็กๆยังไม่บานนั้นฉันซุกซ่อนอยู่ในกลีบเลี้ยง อ๋อดอกไม้มาจากกลีบเลี้ยงนั่นเหรอจ๊ะผีเสื้อหนูนาซัก เปล่าจ้ะตอนแรกเขาเข้าใจอย่างนั้นแต่กลีบเลี้ยงบอกว่าตนเองออกมาจากก้านจ้ะถ้าเช่นนั้นดอกไม้ก็ออกมาจากก้านนั่นเอง เปล่าจ้ะเพราะก้านบอกว่ามันงอกเงยออกมาจากลำต้นฉันจึงตะโกนถามลำต้นซึ่งออกจะอยู่ไกลกันว่าดอกไม้มาจากลำต้นใช่ไหมผีเสื้อเล่าต่อ ลำต้นตะโกนออกมาว่าเปล่าจ้าลำต้นยังอายุน้อยไม่รู้หรอกให้ผีเสื้อไปถามรากที่มีอายุมากที่สุดรากคงบอกผีเสื้อ หรือตัวฉันได้มากกระมังดอกไม้ ว่าดอกไม้นั้นมาจากไหน แหมแล้วรากนะอยู่ใต้ดินจะได้ยินเหรอฉันบินลงไปที่พื้นโคนต้นเคาะดินก๊อกก๊อกถามรากผู้อาวุโสว่าดอกไม้ มาจากเธอหรือเปล่าจ๊ะรากตอบมาด้วยเสียงอู้อี้แทบไม่ได้ยินว่า โอ้ไม่หรอกดอกไม้มาจากเมล็ดจ้ะแล้วผีเสื้อรู้ไหมพวกเราต้นไม้ทั้งต้นทั้งรากลำต้นก้านกลีบเลี้ยงมาจากเมล็ดทั้งนั้น ผีเสื้อเล่าจบหนูนาจึงถามว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นดอกไม้ก็มาจากเมล็ดใช่ไหมผีเสื้อหนูนาดีใจมากผีเสื้อฉันคิดออกแล้วฉันพาเธอไปที่กอดอกไม้เพื่อนรักของเธอเราไปค้นหาเมล็ดดูเราอาจทำให้ดอกไม้ของเธอเกิดขึ้นอีกได้เพราะดอกไม้มาจากเมล็ดนี่นา แล้วผีเสื้อก็บินนำหนูนาไปที่สวนดอกไม้โชคดีจริงที่พบเมล็ดหล่นอยู่ตรงพื้นดินหนูนาขุดดินเอาเมล็ดปลูกและรดน้ำให้ส่วนผีเสื้อกระซิบเบาๆว่ามา กับเมล็ดว่าดอกไม้จ๊ะงอกออกมาเร็วๆนะฉันกำลังคอยเธออยู่อันนี้เป็นการเขียนสร้างสรรค์นะครับคุณครูต้องขอขอบพระคุณนะครับเพจภาษาไทยหัวใจพองโต นะครับภาษาไทยน่ารู้กับครูสุพรรษานะครับที่เอื้อเฟื้อ PowerPoint สวยๆให้กับคุณครูนะครับในการสอนนักเรียนในครั้งนี้นะครับเรามาดูในกิจกรรมที่คุณครูให้ไปนะครับกิจกรรมที่คุณครูให้ไปเนี่ยเป็นการเขียนสร้างสรรค์ แต่เราคุณครูจะมีภาพให้นะครับจะมีภาพหรือว่าเป็นการเขียนสร้างสรรค์ เกี่ยวกับการเขียนเรื่องจากภาพนะครับนักเรียนสามารถเอาตัวละครใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เขียนลำดับวางโครงเรื่องให้เรียบร้อยแล้วเขียนลงไปใน แบบฝึกกิจกรรมที่คุณครูให้ไปเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จบเรื่องการเขียนสร้างสรรค์การเขียนเรื่องจำตามจินตนาการแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพบกับคลิปถัดไปนะครับในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ